คุณก๊อตอันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องระบบระบายอากาศของอากาศใต้หลังคาคร่าวๆนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวบ้านครับทีนี้ผม ตัด section นะเนาะมาให้เหลือเฉพาะห้องนั่งเล่นนะ โอเค แป๊บหนึ่งนะ โอเคนี่ห้องนั่งเล่นครับ ทีเนี้ยห้องนั่งเล่นเนี่ยจริงๆมันจะมีวอลอยู่ตรงนี้เป็นช่องเปล่าเนี่ย ที่มันติดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมทีเนี้ย ที่ผมดูว่าผมแผนว่าง่ายๆเลย ว่ากะจะใช้พัดลมตัวเนี้ย สัก 3-4 ตัวเนี้ย ติด ข้างล่างตรงนี้เลย นะ ติดตรงนี้เลย ให้มันดึงอากาศไปนะ ดึงอากาศจากใต้หลังคาทั้งหมดเนี้ย เข้ามาตรงเนี้ยออกไป นะ ก็คือง่ายๆเลยใช้พัดลมดูดอากาศทั่วไปเนี่ย นะ โอเคแต่ทีเนี้ยมันก็จะต้องใส่พวกกริล ให้อากาศ เข้าได้เนาะเพราะถ้ามันมีอากาศออกเนี่ยแต่ว่ามันไม่มีอากาศเข้าเนี่ยระบบมันก็ ทำงานได้ไม่เต็มที่นะ ทีเนี้ยกริลที่จะติดเนี่ยก็จะเป็นกริล ง่ายๆเลยกริลอะไรประมาณนี้ กริล เนี่ยประมาณนี้4 นิ้วอะเนาะ คือตรงเนี้ยผมให้ดูกัน คือตรงเนี้ยจะเป็นติดเป็นกริล4 นิ้วทั้งหมดใช่ไหมเพราะมันจะต่อตรงกับ ตัวบ้านเลยเนี่ยอันนี้ต้องฝาก sleeve เนาะ ตัวเนี้ย ผมตัดแป๊บนึง โอเคเนี้ยจะต้องติดเป็นกริล ต้องฝาก sleeve ไว้กับคานตัวนี้นะ ฝาก sleeve ไว้กับคานตัวนี้แต่ว่าทีเนี้ย มันก็ตรงนี้ก็จะมีข้อจำกัดหน่อยเพราะว่า จะต้องฝาก sleeve ไม่ให้มันมีปัญหากับทางเข้าและทางออกนะเพราะว่าทางเข้าเนี้ย จะมีเหล็ก E C channel ปิดอยู่ส่วนทางออกเนี้ย จะมีตัวพื้น ภายนอกตัวนี้นะทีนี้ผมรู้สึกแก๊ปตรงนี้มันประมาณ20 เซน ซึ่งของเรารู้สึกก็ต้องฝาก sleeve ท่อ4 นิ้วมันก็ประมาณ10 เซนว่าต้องดูระยะ ให้มัน แม่นๆหน่อยให้มันอยู่ในช่วงนี้ครับที่ผมเปิดให้ดู เนี่ยมันต้องฝากระยะแม่นๆหน่อยให้มันอยู่ในช่วงนี้นะฝาก sleeve เนี่ย ทีนี้จุดเดี๋ยวคุยกันอีกทีก็ได้ว่า ระยะประมาณไหนฝากไว้กี่จุดเนี่ย เนี่ยจะมีจุดหนึ่งตรงนี้เนาะที่อันนี้คือ sleeve ถ้ามองจาก top view นะ จะเป็น sleeve สีแดงนี่จะ sleeve 4 นิ้ว ส่วนสีฟ้าเนี่ยจะ sleeve 5 นิ้วจะมีตัวเดียวจะเน้นดึงลมจากฝั่งนี้นะสีแดง sleeve 4 นิ้วสีฟ้า sleeve 5 นิ้ว sleeve ตรงเนี้ย ไม่มีปัญหาเท่าไหร่แต่ว่าจะมีตัวนี้ อันนี้ก็คือฝาก sleeve แล้วก็ติดหน้ากากแบบนี้ ปิดเข้าไปได้เลยนะ ตรงนี้เนาะช่วงตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้จะมีปัญหานิดนึงเพราะมันมีฝ้าไม้เทียมตรงนี้ด้วย วิธีทำของตรงนี้ก็คือ โอเคเราก็ฝาก sleeve ไว้ที่คานเหมือนกันนะ อันนี้ฝาก sleeve ไว้ที่คาน ฝาก sleeve ไว้ที่คานนะ ฝาก sleeve ดูไว้แต่ว่าตัวกิวเนี้ยจะต้องมาติดใต้ฝ้าไม้เทียมเอานะ ตัวกิวเนี้ยที่ดูไว้ก็จะเป็นกลมๆง่ายๆอย่างนี้เลยเจาะยึดเข้าไป แล้วก็ใช้ตัวกลมเจาะแล้วก็แปะเข้าไปตรง ข้างล่างฝ้าไม้เทียมตรงนี้ อากาศมันก็จะวิ่งจากข้างล่างเข้าตรงนี้แล้วก็ผ่านเข้าไป แล้วก็มาตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น detail ที่อีกจุดหนึ่งนะ ทีนี้ก็จะมี จุดนี้อีกจุดหนึ่งที่จะฝาก sleeve นะ มันมีฝั่งนี้ทั้งหมดใช่ไหมเยอะๆตรงนี้จริงๆฝั่งเนี้ยจะมีจุดเดียวประมาณตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยให้ระยะอีกทีนะ เนี้ยจะเป็นฝาก sleeve แต่ว่า sleeve ตรงนี้จะเป็น5นิ้ว ที่ดูไว้นะ sleeve 5นิ้วแล้วก็ติดแค่ตรงนี้เลยติดแค่ตัวนี้ ตรงนี้ นะ ก็จะเป็นง่ายๆประมาณนี้แต่ว่ากำลังดู ระบบตัวหนึ่งอยู่เป็นระบบควบคุมโดยความร้อน นะคืออันนี้ค่อยมาคุยทีหลังนะ sleeve ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเซตระบบแต่อันนี้จะอธิบายคร่าวๆว่าเป็นระบบแบบว่า อย่างพัดลมพวกนี้ พัดลมน่าจะเดี๋ยวดูกันว่า4หรือ5ตัวนะก็จะถูกคุมโดยตัวสวิตช์ smart นะสมมติว่าอุณหภูมิในฝ้าเนี่ยเกินเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ก็อาจจะเปิดการทำงานอัตโนมัตินะครับแล้วอุณหภูมิในฝ้าต่ำกว่าเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ก็อาจจะปิดอัตโนมัติอะไรประมาณนี้นะ แต่ตัวระบบเดี๋ยวค่อยมาเซตกันอีกทีนะ แต่ว่างานตอนนี้มันจะเริ่มขึ้นคานจะต้องดูฝากเรื่อง sleeve อะไรอย่างเงี้ย